สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัชชา เงินชุมกลุ่มหนึ่งเลขที่5ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปชิราดำกลุ่มหนึ่งเลขที่6ค่ะค่ะดิฉันนางสาวนิตาพงศ์
สวัสดีครับ นายปิยวัฒน์แก้วนาคเลขที่8กลุ่มหนึ่งวันนี้จะมาทดลองชุดต้นกำลังไฮดรอลิกครับอันดับแรก เช็คน้ำมันที่ถังพักน้ำมัน หากไม่มีน้ำมันให้ทำการเติมน้ำมัน จากนั้นคลายวาล์วระบายน้ำมันไว้ให้จนสุด ทำการ
ต่อจาก
ต่อ จากจุด B จุดจ่ายน้ำมันแบบมีเกจวัด ต่อจากจุด T
จุดจ่ายน้ำมันแบบไม่มีเกณฑ์วัด
จากนั้น
ต่อ shut off valve
ต่อ shut off valve เข้าจุดจ่ายน้ำมันแบบมีเกจวัด ต่อจาก shut off valve เข้าจุดจ่ายน้ำมันแบบ
เข้าจุด
ไม่มีเกจวัด จากนั้นทำการเปิดเครื่องดูแรงดัน ตอนแรกแรงดันจะเท่ากับ0จากนั้น
ทำการปรับ
ปรับแรงดันที่วาล์วระบาย แรงดัน เมื่อปรับแรงดันได้ที่50 บาร์หรือ51กิโลต่อตารางเซนติเมตร จากนั้นเปิด shut off valve จะสังเกตได้ว่าแรงดัน ลดเหลือ3 บาร์ จากนั้นปิด shut off valve คลายวาล์วระบายความดัน จากนั้นทำการปิดเครื่อง